จะดีกว่าไหม ง่าย จบ ครบ ในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ หลากหลายเมนูแกงป่าอ่าจะแกงอย่างไรให้เข้มข้นถึงเครื่อง วันนี้ค่ะ กาญจะชวนเพื่อนๆมาทำแกงป่าฟักทองใส่หมูสามชั้นค่ะ แกงป่าในดงฟักทองค่ะ แอบเสริมมะเขือเปราะเข้าไปด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ วัตถุดิบนะคะ วันนี้นะคะกาญจะใช้ฟักทองค่ะ หั่นให้ชิ้นแบบเท่าๆกันนะคะ หั่นฝานเหมือนฝานบวบอะค่ะอ่าแล้วก็การไม่ได้แกะเปลือกออกนะ เพราะว่าเปลือกเขานิ่มอ่าการก็จะล้างทำความสะอาดให้ดีเลย แล้วการก็จะหั่นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีมะเขือเปราะค่ะแซมๆนะคะ พริกค่ะ เป็นพริกจินดาแดงหั่นแฉลบนะคะ แล้วก็มีอันนี้ชะอมนะคะสวนหลังบ้านเด็ดๆยอดนะคะ ใส่เหมือดไปด้วยค่ะอ่าในส่วนของผักนะคะ เตรียมไว้ค่ะ แน่นอนค่ะ หมูสามชั้นมาจ้า ประมาณหนึ่งเส้นนะคะสองขีด มีใบกระเพราค่ะ แล้วก็มีพริกแกงค่ะ เป็นพริกแกงแดงนะคะพริกแกงแบบหยาบๆอะค่ะสองช้อนค่ะ แล้วก็มีกะปินะคะ ประมาณหนึ่งช้อนค่ะ วัตถุดิบมีเท่านี้ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือแกงกันเลยนะคะ นี่เลย การจะเอาหมูสามชั้นค่ะ มาลวนก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยหนึ่งค่ะ สักประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ให้หมูอะค่ะเขามีความหอมๆนะ วิธีการ ผัดหมูก่อนนะคะ เขาจะทำให้หมูอะค่ะอ่าพ่อบอกว่ามันจะให้หมูเขามีความหอมๆแล้วก็พอเวลาแกงสุกออกมาแล้วค่ะเขาก็จะหมูเขาจะมีความนุ่มมีความละมุนนะคะ ก็คือง่ายๆค่ะ มีความอร่อยลงตัวค่ะ ประมาณนั้น <laughs> นี่ความที่เป็นน้ำปลานะคะเขาก็จะกระทะเริ่มเหลืองแล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ นี่แหละค่ะ ความหอม ประมาณนี้นะคะ หมูแห้งขอบกระทะเหลืองแบบนี้แล้วค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาใส่ หวันก็ขมงโฉงเฉงนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรค่ะพริกแกงค่ะ พริกแกงนะคะ มาคั่วแบบนี้เลยค่ะ อืมหรือบางคนนะคะ เหยาะน้ำมันลงไปก็ได้ค่ะ แต่การจะไม่ทำแบบนั้นนี่การก็เอาหมูมาเลยค่ะ แล้วก็คั่วไปค่ะ ให้ได้กลิ่นกระทะนะคะ หอมๆค่ะ กระทะไหม้กระทะดำไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เราแกงป่านะคะ แกงป่าค่ะ ก็ต้องแบบนี้ละค่ะ <laughs> แกงป่าในดงฟักทอง ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนใส่น้ำค่ะ นี่เลยการบอกว่าไม่ต้องกลัว เพราะเราใส่น้ำไปเดี๋ยวกระทะก็เลี่ยม เป็นการล้างกระทะไปในตัวอีกอ้าว <laughs> ใส่น้ำนะคะ ให้พอท่วมหมูนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เราก็จะได้แกงป่านะคะ แบบหอมๆแล้วก็หมูนะคะก็จะมีความนุ่มๆหลังจากนั้นนะคะฟักทองค่ะเขาสุกยากนะน้ำเริ่มร้อนค่ะเพื่อนใส่ฟักทองไปเลยค่ะ ผักแข็งนะคะใส่ลงไปก่อนค่ะ นี่หม้อโตอีกแล้วค่ะ ทำทีหม้อใหญ่ทุกทีกัน นี่ฟักทองแค่ประมาณลูกน้อยๆลูกเดียวเองนะลูกเดียวเอง อืมหอมหอมแบบหอมหอมพริกแกง อืมหอมหอมจริงๆเลยค่ะ หอมจริงๆนะไม่ได้โม้ นี่ค่ะการก็จะเติมน้ำเพิ่มลงไปนะ นี่ทีนี้ละค่ะเคี่ยวหมูกับฟักทองนะคะให้สุกเลยค่ะสุกนุ่มไปเลยนะคะ คอยระวังด้วยนะคะฟักทองของการอะความหนาของเนื้อเขาไม่หนามากแล้วเขาจะสุกเร็วนะคะวันนี้นะคะการจะกระชับรสชาติค่ะให้กลมกล่อมลงตัวนะคะโดยการจะใส่ผงปรุงรสค่ะสักประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ใครจะใส่เป็นผงฟุ้งฟริ้งก็ได้นะคะ ผงชูรสอะค่ะได้เหมือนกันกินบ้างเนาะร่างกายได้มีภูมิต้านทาน <laughs> เขาทำมาให้เรากินนะเออแต่จริงๆนะอ่ากับข้าวอะทำแล้วปรุงบางทีเราปรุงแล้วปรุงไม่อร่อยปรุงอะไรเงี้ยพอเหยาะสองผงอะผงเนี้ยเข้าไปฟึบอ่าฮะ โอเคจบ <laughs> เป็นนะ รสชาติดีขึ้นมาเลยอะ <laughs> โดยฉับพลันค่ะการก็จะปรุงรสนะคะด้วยน้ำปลาสักประมาณสองช้อนนะคะ นี่ น้ำแกงเริ่มเดือดแล้วนะคะเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดูนะการลองสังเกตหลายรอบแล้วถ้าเอาหมูไปรวนก่อนนะคะก่อนที่จะเอามาผัดหรือก่อนที่จะเอามาแกงนะคะเนี่ยค่ะทรงเขาจะสวยสวยแล้วแบบว่าดูทำให้ดูแบบน่ากินไงชวนกินการก็จะมาตัดรสด้วยค่ะน้ำตาลทรายนะคะสักประมาณหนึ่งช้อนชานะอย่าให้ออกหวานนะคะแกงป่าจะไม่ให้ออกหวานค่ะเดี๋ยวเราอาศัยความหวานจากฟักทองเนาะเขามีความหวานแล้วก็เดี๋ยวการใส่มะเขือเปราะอีกนี่น้ำไม่ต้องเยอะนะพ่อบอกว่าแกงป่าน้ำไม่ต้องเยอะไม่งั้นนะเดี๋ยวน้ำมันจะใสจงเจ๋งแล้วก็แกงอ่ะจะไม่มีความเข้มข้นอ่า พ่อการอ่ะเขาถนัดแกงป่าแกงป่าแกงส้มต้มยำเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะคะ อืม โอเคของการลงตัวแล้วค่ะกว่าผักเขาจะสุกอะค่ะเดี๋ยวเขาก็ต้องคายน้ำออกมาอีกนะคะรสชาติต้องให้เจ้มจ้นไว้ก่อน <laughs> ให้เข้มข้นไว้ก่อนนะคะในทีแรกเอาค่ะเดี๋ยวกันจะให้รอให้ฟักทองนะคะเขาสุกค่ะระหว่างนี้เพื่อนหาฝาหม้อก็ได้นะคะเอามาปิดนะคะอบเขาจะได้สุกเร็วขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ อ่าโอเคนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ให้ชิมรสชาติดูนะคะ นี่ค่ะ ฟักทองนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เรากะแค่ว่าเอาตะหลิวอะค่ะ ลองกดดูแล้วเราเราสามารถสักเข้าอะค่ะ แค่นั้นนะคะพอละ เดี๋ยวกว่าฟักทองอะค่ะ เขาจะเย็นนะ น้ำแกงเขาจะเย็นนะคะเขาก็จะมีความสุกไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะ ชิมรสชาติค่ะ ให้ได้ดั่งใจนะของการรสชาติโอเคละพอละ กาญก็จะมาใส่ผักที่เหลือเลยค่ะ มะเขือนะคะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่ของกาญอะเหลืออยู่ มีอยู่เลยกาญก็หยิบมาใส่ กดให้จมน้ำนะคะ พอใส่มะเขือปุ๊บแล้วรีบกดให้จมน้ำเลยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมะเขือเขาจะดำนะ พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ใช่พริกชี้ฟ้าดิเขาเรียกพริกจินดา เออ เม็ดเล็กกันเนาะ พริกชี้ฟ้าต้องพริกเม็ดใหญ่ๆ ค่ะ ใส่ผักที่เหลือเลยค่ะ มีใบมะกรูดฉีกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ชะอมนะคะ หลังบ้านค่ะ นิดหน่อยค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ตามผักที่เรามีอะค่ะ ปิดท้ายด้วยใบกระเพราค่ะ นี่เลย หลังบ้านเหมือนกันค่ะ มากน้อยตามความชอบ กระเพราเขียวกระเพราแดง การรวมมาหมดเลยนะคะ คนค่ะว้ายนี่เลย บอกแล้ว แกงป่าในดงฟักทองและกะเพรา นี่ อืมพอใส่ชะอมลงไปแล้ว อืหอมสิคะท่าน หอมเลยค่ะ เต็มหม้อเลยจ้า เอาค่ะ เปิดเดือดค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ว้าว น่ากิน มะเขือนะคะ อย่าให้เละเกินนะ กาญชอบแบบกรอบๆ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า จัดมาค่ะ หมูแดดเดียว หมูทอด หมูสามชั้นทอดกรอบนะคะ ที่กาญทำลงไว้ในคลิปแล้วค่ะ อ่า จัดมากินคู่กับแกงป่า ฟักทองใส่หมูสามชั้นแบบนี้ได้เลยค่ะ เข้มข้นอร่อยแบบเพลินพุงแน่นอนค่ะ เพลินพุงแน่นอนค่ะ นี่เลย ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ